SunitJo Travel Channel นะครับอ่า ตอนนี้เรามาอยู่ร้านนี่ครับ นี่เป็นจุดจอดรถอ่า จุดจอดพักรถนะครับ ที่ว่าเราไปเที่ยวแม่กลองเดลต้ามานะทีนี้โจเดินมาเจอไอ้นี่ครับ
มีหลายรสชาตินะครับ
ปลาจ่อมนะ เมื่อก่อน
ไอ้เจ็ดสิบ
เคยไปบ้านหลังโคนะฮะเราซื้อไปกิน
เจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดี
พอด ถูกใจมากครับ เดี๋ยวจะลองซื้อกลับไปดูนะมันแพ็คอย่างดีนะครับ
แล้วมาก็หนึ่งบาท น่าจะเป็นปลาปลาล่าเลยหรือปลาจ่อม
บ้านหลังโคนี่นี่ไม่ใช่บ้านหลังโคนะฮะวันนั้นซื้อผลิตภัณฑ์ของบ้านหลังโคอร่อยครับ แต่เป็นแนวคล้ายๆกันนะฮะเอาห้าหมื่น ห้าหมื่นดองเราซื้อสองกระปุกแล้วกันนะครับ
ตัวซื้อใช่ไหม
อ่าผมจะซื้อ ซื้อไปไว้กินที่บ้านนะฮะที่ที่เมืองไทยนะฮะ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรครับ เราแพ็คเราเดินทาง
อ่า
นี่หกสิบเอ๊ะนี่มันดอง
ไม่ซื้อดีกว่าผมว่าผมทานที่ไม่
ต้องคนที่ชอบชอบทานพวกปลาจ่อมปลาร้าเป็นนะถึงจะทานได้
ไม่ทำทานที่เท่าไหร่
อ่า เนี่ยมีเนื้อปลาพวกนี้ด้วย
เพื่อนๆมาก็ลองได้นะผมว่าหน้าหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะ
นี่ห้าหมื่นนี่มีเนื้อปลาตัวใหญ่
แต่ถ้าไปทำทานที่บ้านได้ปรุงรสเอง
อ่าปรุงรสเองใช่ใส่พริกใส่พริกใส่อะไรพวกเนี้ย
นะจะอร่อยกว่านะถ้ากินเปล่าๆเนี่ยมันจะไม่อร่อย
นี่ แล้วก็อะไรอีก แบบนี้ แบบนี้ เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยนี้ ห้าหมื่น น่าจะเหมือนกัน นี่ครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะ เต๋าอะไรสักอย่างนึงเผา ใส่พริกดองด้วยเอาสองอันนี้แล้วกัน นะครับ น่าจะไม่เหมือนกัน เต๋า เต๋า I want to buy this. Good.
Cái gì đó không ăn gì
I try one time เนี่ยหลังโค
mắm
บ้านหลังโคหลังโค
mắm cá
you know หลังโค
lăng khô
อ่าหลังโค good. I taste one time หลังโค
Bạn nó uống nhiều lần rồi sao á?
delicious. หลังโคเอ่อ far away
Quê
อ่า far away to Huế ดานัง
Đà Huế Đà Nẵng hả?
อ่าหลังโคหลังโคอ่ะ good.
Ông nói cái gì Đà Nẵng Đà Nẵng
เดี๋ยวนะ อ๋อมันแข็ง
Bia Đà Nẵng
นอนเนี่ยดานัง
Là ở đâu? Quảng Nam.
โอ้ พลาสติกอ่ะ พลาสติก
Đấy, giống như ông từng mua cái này rồi nè. Mắm là gì ta?
ทำจากปลาจ่อมนะปลาจ่อม
Ăn được
อ่าทำจากเนื้อปลานะครับ
nhìn nó em hơi ớn ớn.
ห้าหมื่นเหรียญ เอ่อ เวลา เอาไปเมืองไทยนะเอาไปปรุงรสใส่พริกใส่กระเทียมหรือว่าใส่หัวหอมก็ได้นะครับ ปรุงรสเข้าไปนะแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยครับ เดี๋ยวพี่โจกลับไปเมืองไทยทำคลิปให้ดูนะฮะแบบนี้นะ ยอดเลยนะ จะต้องแพ็คใส่ถุง ฮัลโหล
เท่าไหร่ฮะ
ห้าห้าห้าหมื่น ฮัลโหลนี่เดี๋ยว
เขาจะแบกไปมันหนักเอา
Tính tiền chưa?
แล้วก็เฝอ
Tính tô phở luôn.
Cái hũ này với hũ này à?
Tính tô phở nữa.
ฮะ
Cái này là sáu chục ngàn nè, cái này năm chục.
Sixty five, sixty five and fifty five.
ไม่ใช่ fifty
Cái này mới năm chục.
Fifty, sixty.
อ่า
อะไร
โอเค
Thôi chị tính tiền luôn hả? Còn còn ai nó trả thì thôi. Tính tiền luôn.
โอเค โอเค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  นี่นี่นี่โอเคเฝอ
Mấy tô vậy cưng? Ba tô hả? Ba tô phở.
Ừ, tính riêng, tính riêng, tính riêng. Này là bốn chục.
อันนี้ นี่นี่
Cái này bốn chục với này trăm mười là trăm năm mươi của ổng.
Cho năm mươi. Đúng rồi.
Trăm năm mươi ngàn.
Đâu có đọc giọng năm mươi tiền hả? Cái nào chị nói lại?
Cái này năm mươi, cái này sáu mươi là trăm mười, trăm mười với này bốn mươi nữa là trăm năm mươi.
Đây là À dạ đúng rồi, đúng rồi.
Của ổng là trăm năm mươi.
Rồi qua đây em nói cho. This is sixty, fifty and forty. It means total one hundred and fifty thousand.
อันนี้อันนี้
No,
โอเคโอเค
I will pay myself.
อ๋อโอเค
Có tiền mà qua ba trăm rưỡi. Của cưng mấy tô?
Em hai tô này.
Hai tô tám mươi.
No problem เลย I can pay จะจ่ายเขาก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าเขาบอกเขาจ่ายเองนะ ไอ้ชันชัยไม่เอาเหรอชันชัย เก็บตังค์เขาไปแล้วครับ ทั้งหมดทั้งหมดแสนห้านะเฝอด้วย อันนี้ด้วยครับแสนห้า แสนห้า กี่บาทเลยสองสามร้อยสองร้อยกว่านะ
Cũng ngọt á, tôi ăn gì? Ừ. Ừ, chị ai nữa? Cái rồi. Lên đâu, ngồi đây nghỉ nữa tí mình đi phần đó. Rồi đúng rồi.
ก็ที่ตามชมในโจทย์